ดูข้างใน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเรา Sitdown please Mini นะครับผมวันนี้พวกเรามาซักผ้าครับผม
ไม่ใช่ครับวันนี้เราจะมาร้องเพลงนะครับ
ครับร้องเพลง
ลำดีและทองดวนครับผม
ไม่ใช่ครับผมลำดวนและทองดี
ถูกแล้วครับ
ถูกแล้วครับผมถูกแล้วครับ
ถูกแล้วนะ
เล่นมุกเหี้ยพอได้แล้ว วันนี้เราก็
มาร้องเพลงตำนานรักเพลงเก่าๆกันนะครับผม
ตำนานรัก
ลำดีและทองดวนนะครับ
ไม่ใช่ครับผมลำดวนทองดี
อ๋อเหรอครับ
เดี๋ยวผมก็เริ่มตอบนะว่าเพลงมันชื่ออะไรกันแน่นะเราพูดว่า
ลำดวน
เอาให้ชัดๆนะครับให้เขาเคลียร์นะครับ
ลำดวนและทองดี
ลำดวนทองดีนะครับ
ทองดี
ชื่อเป็นชื่อของคู่รักตำนานรักเก่าๆของประเทศไทยนะครับผม
ประเทศไทยเลย
ถ้าเปรียบเทียบนะครับกับต่างประเทศจะมีอะไรบ้างครับผม
Romeo and Juliet
นี่ครับผมเป็นตำนานรักเก่าๆเลยทีเดียวนะครับเด็กเด็กรุ่นนี้อาจจะไม่คุ้นนะครับเพราะว่ามันก็เป็นตำนานรักเก่าแล้วแต่ถ้าจะเปรียบเทียบอีกอย่างหนึ่งก็ที่ทุกคนคุ้นเคยอาจจะเป็น คิมทันและซันซังครับผม
พูดอย่างกับตัวเองแก่นะ
ไม่ได้แก่ครับก็มีอยู่นะครับก็เข้าโรงเมื่อเร็วๆนี้มา
ตายเลยครับตาย
ครับ ไม่ครับเข้าโรงนะครับ
เอาเหรอ
แต่เรื่องก็ตายนะเป็นตำนานรักที่ น่าดูเลยทีเดียวนะครับผม
โอ้ยน่าติดตาม
แต่ผมก็ไม่ได้ไปดูครับผมไม่มีตังค์ไปดูหนังครับช่วงนี้จนนะครับ
ตกลงจะไปดูหนังใช่ไหมไม่ร้องเพลง
นะครับร้องเพลงกันนะร้องเพลงกันครับ
ร้องเพลงครับลำดวนกับทองดีนะฮะอ่ะเริ่ม
ลำดวนและทองดี เขารักกัน เขาจะให้เธอ สารพัน
ดอกไม้
ของขวัญ และที่เหนืออื่นใด นั่นคือแหวนแต่งงาน
เขาอ่านประกาศที่หน้าห้องน้ำนักเรียนชาย1,000 บาทที่ได้จากการแข่งควาย เพื่อซื้อแหวนมัน ให้กับลำดวนจึงรีบโทรศัพท์บอกกับแม่ของเธอ บอกลำดวนว่าฉันรักเธอ บอกลำดวนว่าฉันต้องการเธอ บอกลำดวนว่าไม่ต้องเป็นห่วงจะไปเดี๋ยวเดียว เดี๋ยวจะมาพบเธอ เขาขี่ควายเพื่อเข้าไปในสนามแข่ง เขาเป็นนักแข่งที่นุ่มกว่าใคร เมื่อการแข่งเริ่ม ควายตามคำรามแล้ววิ่งออกไป จนรั้งไม่ทัน เฮ้ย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  เย่เย่ ไม่มีใครรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ควายมันชักมึนมันก็เริ่มเมามัน มันควิดทองดี จนเขาต้องตาย ก่อนหมดลมหายใจได้ยินเสียงเขาเพ้อ บอกลำดวนว่าฉันรักเธอ บอกลำดวนว่าฉันต้องการเธอ บอกลำดวนว่าอย่าร้องไห้ถึงควายควิดตาย ก็ไม่ใครรักเธอณโบสถ์แห่งหนึ่งลำดวนนั่งอยู่คนเดียว แสนเปล่าเปลี่ยวและเสียวหัวใจ ไม่มีทองดี อยากจะโดดน้ำตายแต่ก็ทำไม่ได้เมื่อได้ยินเสียงเขาเพ้อบอกลำดวนว่าฉันรักเธอ บอกลำดวนว่าฉันต้องการเธอ บอกลำดวนว่าอย่าร้องไห้ถึงควายควิดตาย ก็ไม่ใครรักเธอ
บอกลำดวนว่าฉันรักเธอ
ฉันรักเธอ
บอกลำดวนว่าฉันต้องการเธอ
ต้องการเธอ
บอกลำดวนว่าอย่าร้องไห้
อย่าร้องไห้นะ
ถึงควายควิดตายก็ไม่ใครรักเธอ
บอกลำดวนว่าฉันรักเธอ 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 ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ